ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย
รักไม่รักคิดคิดไม่รู้ไม่รู้ยังดูกวนกวนฉันทะเลาะกันจริงแกล้งกันจังห่วงไม่ห่วงเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าจะหึงมาทำบึงตึงตอนฉันคบกับใครชักยังไง อยู่ใกล้กันสักเปล่าก็เอาแต่ป่วนกวนกันไม่เปิดใจ อยู่ใกล้กันสักเปล่ายังเดาไม่ออกจะคิดยังไง บอกหน่อยได้ไหมเธอ ก็อยากจะรู้ใจกันกระซิบเพียงแค่นั้นถ้าใจเธอนั้นคร่ำครวญบอกหน่อยเถิดนะเธอจะได้ไปคิดทบทวนถ้าหากเห็นสมควรก็จะชวนมารักกัน ซึ้งไม่ซึ้งจ้องจ้องไม่เห็นไม่เห็นว่าตาสันรันเธอแอบคิดอะไรแกหรือไงชอบไม่ชอบใช่ใช่ไม่ชอบไม่ชอบมาทำปกครองเป็นเจ้าของหัวใจได้ยังไง
ขอโทษ
อยู่ใกล้กันสักเปล่าก็เอาแต่ป่วนกวนกันไม่เปิดใจ อยู่ใกล้กันสักเปล่ายังเดาไม่ออกจะคิดยังไง
ไม่จำเป็น
บอกหน่อยได้ไหมเธอ ก็อยากจะรู้ใจกันกระซิบเพียงแค่นั้นถ้าใจเธอนั้นคร่ำครวญบอกหน่อยเถิดนะเธอ จะได้ไปคิดทบทวนถ้าหากเห็นสมควรก็จะชวนมารักกัน
อาทิตย์หน้าขอความร่วมมือจัดงานวันเกิดให้คุณอา
อยู่ใกล้กันสักเปล่าก็เอาแต่ป่วนกวนกันไม่เปิดใจ อยู่ใกล้กันสักเปล่ายังเดาไม่ออกจะคิดยังไง เอ๊ะเอ๊ะบอกหน่อยได้ไหมเธอ
ด้วยความยินดี
ก็อยากจะรู้ใจกันกระซิบเพียงแค่นั้นถ้าใจเธอนั้นคร่ำครวญบอกหน่อยเถิดนะเธอ จะได้ไปคิดทบทวนถ้าหากเห็นสมควรก็จะชวนมารักกัน
อยากได้ยินเสียงของเธอ ไปนอนที่ของคุณได้ละ ที่ไหน
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัยผิดไป พลาดไป ที่ทำกับเธอวันนั้น ฉันเข้าใจ หากว่าเธอไม่คิดรักกันโกรธฉัน เกลียดฉัน ฉันก็ไม่โทษเธอ อยากบอกเธอว่ารักว่ารักว่ารักใจมันก็ไม่กล้า
อย่านะ ปล่อยนะ อย่า ปล่อยฉันนะ อย่านะ
การ์ดเชิญไปงานวันเกิดแม่เลี้ยงชุดา ที่ไร่แสงตะวัน
ค่ะ งานมีอาทิตย์หน้านี้ แต่ก็อาจจะไม่มีก็ได้
หนูพูดอะไรอาไม่เข้าใจเลย
เออ หนูก็พูดเรื่อยเปื่อยไปงั้นแหละค่ะคุณอา เออคุณอาคะแล้วเรื่องมือปืนที่หนูขอไว้ล่ะคะ คุณอาส่งมาคุยกับหนูได้แล้วนะคะ
ได้แต่หนูอย่าลืมนะ อย่าใช้พวกมันโดยไม่ผ่านอา
ค่ะ
หนูเป็นไรอ่ะ
เปล่าค่ะ
แต่หนูดูสู้ไปนะ
เออ คือเมื่อคืนนี้ค่ะ หนูนอนไม่ค่อยหลับ
อย่าคิดว่ามีตัวคนเดียว อาอยู่ทั้งคนน่ะ เป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ของหนูนะ ไม่พอใจใครใครทำให้คุณเคือง อาจัดการเอง อย่าออกหน้า
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณอา
<laughs>
So cold. Ah, so cold. Ah.
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
แก แกเป็นพวกไอ้สลันนะ
นี่แสดงว่าแกมีศัตรูหลายกลุ่มมากเลยนะ แกต้องไปกับเราเดี๋ยวนี้
ไม่
นี่ไงไม่
เฮ้ยพอพอ พอแล้ว พวกแกต้องการอะไรจากฉัน
แกต้องกลับเมืองไทย
ไม่
แกต้องกลับ กลับไปใช้หนี้ห้าแสนบาทที่แกเอามาจากพ่อเลี้ยงที่นมัย
อะไรนะ
ฮะ
ฉันไม่ได้สั่งใครให้ไปทำร้ายรวีนะโจมันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้รวีมันหายตัวไปหลังจากมีเรื่องเมื่อวานนี้
บ้าจริง ตามหามันให้เจอ ฉันไม่ต้องการให้มันตาย ฉันแค่ต้องการสั่งสอนมันเท่านั้น คุณวิชัย ช่วยสืบหาให้หน่อยว่าใครเป็นคนส่งคนไปเล่นงานไอรวี ขอบใจมาก ส่วนเรื่องนุสลาก็พักเอาไว้ก่อน คุณระดา วันศุกร์นี้ที่บ้านผมจะมีงาน ช่วยจัดชุดให้ภรรยาผมด้วย เธอต้องสวยที่สุดในงานจำไว้ อีกสามวันต้องเสร็จ ฉันขี้เกียจเขียนละ ฟังนะ อีกสามวันเธอต้องไปเอาชุดที่ร้านคุณระดา เธอต้องไป เธอต้องใส่ชุดใหม่นั่น นี่ไม่ต้องมาทำหน้าดื้อดึงกับฉันนะ
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้